เกษตรเขตสองภาคตะวันตกรณรงค์ลดการเผาพื้นที่เกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมกิจกรรมสาธิตทดแทนการเผา สู่การเพิ่มมูลค่าวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร นายประสานปานคง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สองจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดงานรณรงค์ลดการเผาในท้องถิ่น และกิจกรรมสาธิตทดแทนการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ภายใต้โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่เกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่เจ็ด ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายวีรศักดิ์สุขทอง เกษตรจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงาน ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง สร้างการรับรู้ให้เกษตรกรตระหนักถึงผลกระทบจากการเผาในพื้นที่การเกษตร สอง นำเสนอทางเลือกการใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุทางการเกษตร และเทคโนโลยีทางการเกษตรทดแทนการเผาให้เกษตรกรสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตไปสู่การทำการเกษตรปลอดการเผาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และ สาม เป็นกิจกรรมถ่ายทอดความรู้สร้างจิตสำนึก หรือใช้เป็นจุดเรียนรู้ และศึกษาดูงานในด้านการทำการเกษตรปลอดการเผา ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สถาบันการศึกษาเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง ทางระดับจังหวัดอำเภอจากสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีและสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สองจังหวัดราชบุรีจำนวน สองร้อย คน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการสาธิตการใช้เทคโนโลยีเครื่องสางใบอ้อย การใช้เครื่องตัดอ้อยแบบวางกอง และการใช้เครื่องม้วนใบอ้อยแทนการเผา สถานีเรียนรู้ต่างๆได้แก่สถานีที่หนึ่ง การปรับปรุงดินเพื่อเพิ่มผลผลิตอ้อย สถานีที่สอง การพัฒนาอ้อยพันธุ์ดี สถานีที่สาม เทคโนโลยีการเพิ่มผลผลิตอ้อยสถานีที่สี่ การใช้เทคโนโลยีการไถกลบและการผ่าตออ้อย และสถานีที่ห้า การสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนประกอบไปด้วย หน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ การเกษตร วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร และ Young Smart Farmer พร้อมช็อปชิมผลิตภัณฑ์การเกษตรจากกลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนภายในงาน นายประสานปานคงผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สองจังหวัดราชบุรีกล่าวว่า การส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่เกษตรเป็นการสร้างเสริมความรู้และความเข้าใจของเกษตรกรให้ตระหนักถึงความสำคัญของผลกระทบจากการเผาในพื้นที่เกษตร รวมถึงเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายเกษตรกร เพื่อให้สามารถลดปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรด้วยการใช้เทคโนโลยีทดแทนการเผาอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สามารถทำการเกษตรอย่างยั่งยืนต่อไป ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรมีแนวทางการดำเนินงานที่สอดรับกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีการดำเนินการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง มีการมุ่งเน้นการรณรงค์เผยแพร่ และประชาสัมพันธ์ กระตุ้นจิตสำนึกของเกษตรกรให้หยุดเผาในพื้นที่การเกษตร การนำเสนอทางเลือกต่างๆ แก่เกษตรกรเพื่อทดแทนการเผาได้แก่ การใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุการเกษตร และการใช้เทคโนโลยีต่างๆ รวมถึงการใช้กลไกเครือข่ายความร่วมมือของทุกภาคส่วนเพื่อการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการเผาที่ยั่งยืน ดังนั้นการจัดงานรณรงค์ในวันนี้นับว่าเป็นการถ่ายทอดความรู้สาธิตให้เกษตรกรได้ปฏิบัติจริง โดยหน่วยงานต่างๆได้นำองค์ความรู้มาถ่ายทอดให้แก่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยคาดหวังว่าหลังจากเข้าร่วมกิจกรรมเรียนรู้ทุกท่านสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ และปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตไปสู่การทำการเกษตรปลอดการเผา และเป็นการทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเป็นโอกาสอันดีของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ได้มาร่วมสร้างเครือข่ายเกษตรกรปลอดการเผาร่วมกันอีกด้วย